ไปที่จังหวัดสุโขทัยพี่ก่อนแล้วคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าในช่วงที่น้ำมันแพงเด็กไทยของเรานั้นก็เก่งไม่แพ้เด็กชาติใดในโลก
ค่ะ
ล่าสุดเด็กเหล่านี้ทั้ง3คนคุณผู้ชมครับได้เกิดไอเดียพิเศษพิเศษเกิดขึ้นมีการคิดค้นประดิษฐ์รถจิ๋วไฟฟ้าโซล่าเซลล์นะครับและที่สำคัญรถคันดังกล่าวนี้สามารถใช้งานได้จริงคุณผู้ชมครับ ล่าสุดนะครับว่าที่ร้อยตรีมงคลศรีขาผู้อำนวยการโรงเรียนวัดลายมิตรภาพที่ 80 ตำบลทุ่งหลวงอำเภอศรีคีรีมาศจังหวัดสุโขทัยก็มีการออกมาเปิดเผยนะครับว่าสำหรับรถจิ๋วไฟฟ้าทั้งสองคันนี้เป็นการประดิษฐ์ร่วมกันในวิชาการงานอาชีพของเด็กชายธิติพงษ์เจนจบหรือว่าน้องบิ๊กคิงและเด็กชายธนวัฒน์อยู่แย้มหรือว่าน้องโม่รวมทั้งเด็กชายตะวันเพลิงเขียวทองหรือว่าน้องน้ำนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ฝึกสอนโดยอาจารย์สุจริตแสงอรุณหรือว่าครูไก่แล้วก็นายกิติพรโพดีหรือว่าครูมืด โดยชิ้นส่วนของการทำรถ ของเด็กทั้ง3คนนี้คุณผู้ชมครับมีความพิเศษตรงที่ว่าทำมาจากขยะ สิ่งของเหลือใช้ที่พี่น้องประชาชนนั้นทิ้งแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น ล้อเข็นถังขยะมาทำเป็นล้อรถเก้าอี้โต๊ะเรียนทำมาเป็นเบาะที่นั่งกับโครงรถนะครับแล้วก็ใช้ฝาตู้ไอศครีมเนี่ยมาทำเป็นกระจกหน้ารถอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพอยู่หน้าจอขณะนี้นะครับน้องๆก็มีการ สาธิตให้ดูเลยว่าโอ้มันสามารถขับได้จริงๆด้วยนะครับแล้วก็มีการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยครับคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อว่าเด็กแค่ป.6
โอ้เก่งนะ
3 คนนี้สามารถ
ประดิษฐ์ขึ้นมาได้
ผลิต ขึ้นมาได้แล้วก็ใช้งานได้จริงด้วยนะครับ
ค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมครับโอ้โห เนี่ยมีเลขด้วยนะครับ
ชื่อน้องอะไรบ้างนะน้องบิ๊กคิงน้องโม่น้องน้ำ
น้องบิ๊กคิงน้องโม่น้องน้ำครับ
เนี่ยนะคะ
เนี่ยสุดยอดจริงๆและที่สำคัญคือ ยิ่งในยุคข้าวยากหมากแพงน้ำมันแพงกันแบบนี้เนี่ยคือก็หลายๆคนบอกว่าก็สงสารพ่อแม่ก็อยากที่จะสร้างรถไฟที่แบบขับขี่ได้เองแล้วก็พาไปแบบ ไปในไร่ในสวนนะ
เจ๋งอ่ะ ใช่เจ๋งมากเลยคือมันไองานนี้นะคะมันเป็น
เนี่ย ไอเดีย
เรื่องของโครงงานของเขาใช่ไหมล่ะโครงงานวิชาการอาชีพเนี่ยนะคะให้ชื่อเต็มๆหน่อยดีกว่ามีเด็กชายทิติพงษ์เจนจบเด็กชายธนวัฒน์อยู่แย้มเด็กชายตะวันเพลิงเขียวทองโรงเรียนวัดลายมิตรภาพที่
ครับ
80 นะคะแล้วก็ต้องให้เครดิตครูผู้สอนด้วยคุณครูสุจริตแสงอรุณแล้วก็คุณครูกิตติกรโพดีนะคะผู้ชมดูนะเขาเอาขยะเนี่ยของที่ทิ้งแล้วเนี่ยมาทำ
ใช่
ล้อเข็นถังขยะมาทำล้อรถเก้าอี้โต๊ะเรียนมาทำเบาะที่นั่ง กับโครงรถฝาตู้ไอติมเนี่ยมาทำกระจกหน้ารถ
ครับ
ติดโซลาร์เซลล์เจ๋งมากตอนเธออยู่ป.6 ทำอะไร
กระโดดหนังยาง <laughs>
<laughs> เล่นหมากเก็บ
เล่นหมากเก็บกระโดดหนังยางปอกกบอยู่เลยนะครับสมัยนั้นเนี่ย
แต่เด็กสามคนที่บอกโอ้ยอยากจะทำ อยากจะสร้างรถไฟฟ้าไว้ขี่เองบอกโอ้โหเดี๋ยวนี้คันนี้จะเป็นต้นแบบแล้วเดี๋ยวต่อไปนะโอ้ยจะทำคันใหญ่ไว้ขี่ไปตลาดสดจ้าให้พ่อแม่ใช้ไปไล่ไปนาเลยจ้า
ใช่ ใช่แล้วเก่งด้วยอ่ะดูดิ
ใช่เนี่ยเราต้องให้พื้นที่กับเด็กๆน้องๆเหล่านี้มีเสียงนิดนึงเนาะของเด็กๆอ่ะฟังกันหน่อยดีกว่าค่ะ
ครับ
คุณเจียออฟทำไป อะไรครับ
น้ำมันมันแพงครับ
ช่วงนี้น้ำมันแพงครับ
น้ำมันมันแพงครับ เลยหันมาใช้พลังงานแสงอาทิตย์แทนครับ
จะพัฒนาชิ้นนี้ต่อไปยังไงลูก
ครับ
ทำให้มันคันใหญ่ขึ้น
หนีได้เร็วขึ้นครับ
จะพัฒนาทำให้ล้อสามารถขี่ได้ลื่นขึ้นครับ
เนี่ยแล้วดูหน้าตาแต่ละคนนะคะ มุ่งมั่นแข็งขันนะคะ ตัดภาพมาที่ผู้ประกาศสองคนนี้นะ <laughs> ถ้าย้อนไปตอนป .6 เนี่ยนะคะดิฉันก็น่าจะ เล่นหมากเก็บอยู่
ทำอะไรครับ เล่นหมากเก็บ
ดีดลูกยางเอ้ยดีดลูกแก้ว ทอยกอง
อ๋อ โอ้โหตอนสมัยผมป.6 เหรอ เลิกเรียนก็ ไม่มีอะไรทำก็กระโดดหนังยาง
แล้วก็ฉันก็
อีเข่าอีเอลอีชู
เธอเดี๋ยวคนเขารู้หมดว่าเธอไม่เป็นคนกรุงเทพ
ใช่แล้วเราเป็นคนหาดใหญ่นะไม่ใช่คนสงขลา
เราเป็นคนไทยไม่ใช่ของ
ใช่ใช่
สงขลามันค่ะแล้วก็เราก็จะได้แบบตั้งเตยุคนี้เขาเล่นตั้งเตกันหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
ใช่ ใช่แต่นี่ดีนะน้องๆเขาใช้เวลาว่างในให้เป็นประโยชน์ในการที่จะแบบโอ้คิดค้น่
นี่นะคะ ใช่ใช อันนี้
ถ้าเราคิดเราคงคิดไม่ได้ขนาดนี้
นี่คืออนาคตของชาติต้องปรบมือให้เด็กๆจริงๆ
ใช่ต้องปรบมือ
นะคะแล้วก็ขอให้เรื่องราวอย่างเงี้ยคือเราต้องส่งต่อเรื่องราวดีๆของเด็กเหล่านี้อันนี้น่าชื่นชมนะคะ
ใช่ ใช่ ครับ